数羊数鸡数星星，1 2 3 4 5 6 7，数星数猪数大米，7 6 5 4 3 2 1。
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคน กลับมาพบกับคุณครูเอมในเช้าวันจันทร์ที่สดใสนะคะ วันนี้ค่ะคุณครูเอมจะพาเด็กๆไปเขียนพยัญชนะกอไก่กันค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเขียนกอไก่พร้อมๆกันเลยค่ะ
7 6 5 4 3 2 1。
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วิธีการเขียนกอไก่ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ คุณครูเอมอยากให้เด็กๆฝึกเขียนกอไก่เยอะๆนะคะ และเด็กๆอย่าลืมส่งผลงานมาให้คุณครูเอมและเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะ คุณครูเอมรอผลงานจากเด็กๆอยู่นะคะ วันนี้คุณครูเอมขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆ แล้วกลับมาพบกับคุณครูเอมได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
数星数猪数大米，7 6 5 4 3 2 1，数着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 ，突然被惊醒。